มาดูหน่อไม้ หน่อไหนมันเล็กอยู่สั้นอยู่ก็เก็บมันไว้ก่อน นะ เก็บไว้ก่อน หน่อใหญ่มันใหญ่มันยาวก็เอาไปฝาก เสด็จแม่นะไปฝากคุณแม่จ้า เอากระแป๋งมาใส่ โอ้ยนี่กอนี้ได้กินดีดีได้พี่น้องกอนี่ นะ ได้กินดีขนาดได้กอนี่เดี๋ยว ฉันหาหมองมุดก่อน โอ้ยเปียกพี่น้อง เปียกโอ้ย ฉันปลูกหน่อไม้ไหม ปลูกหน่อไม้ให้แม่ฉันได้กินอยู่ โอ้ยหน่อไหมอวบๆให้มันใหญ่ก่อนมันจะได้กินเยอะ นะ วันนี้เอาไปหน่อนี้ เนาะเอาไปหน่อเดียวเนาะ หรือ เอาไปสองหน่อแหละ ให้ยายเป็น ไอ้เซิร์ฟเสริมไว้นะ แล้วเราก็มาตัดกันก่อน ตัดก็แค่นี้แหละ พี่น้อง สองหน่อไปฝากแม่ น้องพี่น้อง ฉันก็ปลูกให้แม่ฉันได้กินอยู่ ปลูกอะไรก็กินอันนั้นละพี่น้องเอ้ย แค่สองหน่อนี่ก็ แหลมละอาหาร เดี๋ยวไตบาใส่พกอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวอีกสองหน่อนี่สามหน่อนี่เก็บไปก่อน นะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เพียพี่น้อง ปลูกหน่อไม้ให้แม่ฉันกิน โอ้ย สองหน่อนี่ก็ได้หมอบักใหญ่เลยล่ะพี่น้องเอ้ย มีด พี่น้อง ได้แล้ว ของฝากแม่ สำหรับวันนี้นะ ดูสิหน่อไม้ โอ้โห หนักเติบ เนี่ย